หนึ่ง อาหารถามสามสมุนไพรบำรุงผิน ผม ข้อต่อ ผู้สูงอายุต้องรู้
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคอลลาเจนในมุมที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะครับ เพราะมันมีอาหารชนิดหนึ่งที่ใกล้เคียงกับคอลลาเจนมากๆ จนเรียกได้ว่าเป็นพี่น้องฝาแฝดกันเลยทีเดียว หลายคนน่าจะเคยทุ่มเงินไปไม่น้อยกับอาหารเสริมคอลลาเจน แต่กลับไม่ค่อยเห็นผล แล้วถ้าจริง ๆคำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปมาตลอดล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเราเนี่ยมันเหมือนกับการสร้างบ้านหลังหนึ่งเลย คือเราจะแค่มีอิฐอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีทั้งเครื่องมือ มีช่าง แล้วก็ต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดีด้วยบ้านถึงจะแข็งแรงทนทาน วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะสร้างบ้านคอลลาเจนของเราให้แข็งแรงสุดๆ ได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่อิฐก้อนแรกของบ้านเรากันเลย นั่นก็คือเจลาตินครับ นี่แหละครับ ฝาแฝดที่ถูกลืมของคอลลาเจน จริง ๆ แล้วมันก็คือคอลลาเจนที่ผ่านการปรุงสุกมาแล้วทำให้ร่างกายเราเอาไปใช้ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจาะลึกกันเลยครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ เจลาตินก็คือคอลลาเจนที่เอาไปต้มไปเคี่ยวช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นจากหนัง จากกระดูกหรือกระดูกอ่อนของสัตว์ กระบวนการนี้มันเหมือนกับการคลายเชือกคอลลาเจนที่มันเหนียวแน่นมากๆ ให้กลายเป็นเส้นด้ายเล็ก ๆ ที่ละลายน้ำได้ ร่างกายเราก็เลย อืมมันดูดซึมไปใช้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ และทีนี้ทำไมเจลาตินถึงดีกว่าโปรตีนอื่น ๆ อย่างเช่นอกไก่ล่ะ สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือเจลาตินเนี่ยมันเหมือนอิฐสำเร็จรูปที่มีกรดอะมิโนสำคัญสำคัญสำหรับสร้างคอลลาเจนมาให้ครบแล้ว ร่างกายเห็นปุ๊บ รู้เลยว่าต้องเอาไปซ่อมแซมตรงไหน แต่ถ้าเป็นโปรตีนอื่น มันจะเหมือนกองวัสดุที่มีสารพัดอย่างปนกันมา ร่างกายก็ต้องมาเสียเวลาคัดแยกก่อน ซึ่งมันช้ากว่ากันเยอะเลยครับ และข่าวดีก็คือ เราหาเจลาตินกินได้ง่ายมากจากเมนูที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปกระดูกร้อนๆ ที่เคี่ยวนานๆ ตีนไก่ตุ๋นเปื่อยๆ หรือขาหมูพะโล้นี่แหละครับ แหล่งเจลาตินชั้นดีเลย เอาล่ะ ตอนนี้เรามีอิฐพร้อมแล้ว แต่การสร้างบ้านจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าขาดทีมสนับสนุนใช่ไหมครับ เราต้องมีทั้งทีมเครื่องมือ ทีมที่คอยดูแลสภาพแวดล้อมให้พร้อมทำงาน มาดูกันครับว่าทีมสนับสนุนของเรามีใครบ้าง ทีมแรกเลยครับ ทีมเครื่องมือช่างของเรา นั่นก็คือเมล็ดเจียนั่นเอง ในเมล็ดเจียเนี่ยนะครับ มันมีแร่ธาตุสำคัญอย่างสังกะสีกับทองแดง ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องมือที่เอนไซม์ต้องใช้เพื่อจะประกอบร่างอิฐให้เป็นคอลลาเจน แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ คอยเป็นยามเฝ้าบ้าน ป้องกันไม่ให้คอลลาเจนของเราโดนทำลายด้วยครับ ต่อมาครับพอมีช่างแล้วก็ต้องมีทีมเติมน้ำสร้างความชุ่มชื้นให้หน้างาน ซึ่งก็คือเห็ดหูหนูขาวครับ ในเห็ดหูหนูขาวเนี่ยมันมีสารพิเศษที่ช่วยอุ้มน้ำได้ดีมากๆ มันจะช่วยให้เนื้อเยื่อเราชุ่มชื้นจากข้างในเลยนะครับ ผิวก็จะดูอิ่มฟูดูยืดหยุ่นขึ้นมาเลย และทีมสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ทีมซ่อมบำรุงของเราครับ ก็คือยางลูกพีชหรือที่เรียกว่าเถาเจียว ที่เรามักจะเห็นอยู่ในขนมหวานคู่กับเห็ดหูหนูขาวนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเหมือนกัน แต่จะเน้นไปที่การลดการอักเสบ เหมือนคอยดูแลรักษาสภาพแวดล้อมโดยรวมให้ดีอยู่เสมอ เพื่อให้บ้านคอลลาเจนของเราแข็งแรงอยู่ไปได้นานๆ พอเราเอาทุกอย่างมารวมกัน ทั้งอิฐ ทั้งทีมช่าง ทั้งทีมดูแลสภาพแวดล้อม เราก็จะได้สูตรสำเร็จที่เรียบง่าย แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากๆ เพื่อผลลัพธ์ที่เราต้องการจริง ๆ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ เรามีเจลาตินเป็นอิฐสำหรับการสร้าง มีเมล็ดเชียเป็นเครื่องมือในการประกอบและปกป้อง แล้วก็มีเห็ดหูหนูขาวกับยางลูกพีชคอยดูแลสภาพแวดล้อมให้ชุ่มชื้นและลดการอักเสบ เป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบมากครับ แต่เดี๋ยวก่อน ทีมเวิร์กทั้งหมดนี้จะเริ่มทำงานไม่ได้เลย ถ้าขาดสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือตัวจุดประกายครับ ซึ่งก็คือวิตามินซีนั่นเอง วิตามินซีจากผลไม้ต่างๆ เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นประกายไฟที่จุดให้กระบวนการสร้างคอลลาเจนทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นได้ครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ต่อให้มีอิฐมีเครื่องมือครบ ก็สร้างบ้านไม่สำเร็จนะครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ซื้ออาหารเสริมคอลลาเจนแพงๆมากินกันใช่ไหมครับ กินไปตั้งหลายกระปุก แต่เอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นผลเลย นั่นก็เพราะว่าประเด็นสำคัญมันไม่ใช่แค่การกินคอลลาเจนเข้าไปเฉยๆครับ แต่มันคือการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมทั้งหมด ทั้งวัตถุดิบ ทั้งเครื่องมือ ให้ร่างกายพร้อมที่จะสร้าง และก็รักษามันไว้ได้ด้วยตัวเอง และข่าวดีมากๆเลยก็คือทีมเวิร์กทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยหาได้ง่ายๆในตลาดบ้านเราเลยครับ ของที่คนไทยจีนเรากินกันมาเป็นร้อยๆปี เพื่อบำรุงสุขภาพ ทั้งน้ำซุปกระดูก ตีนไก่ตุ๋นขนมหวานเห็ดหูหนูขาว ไม่รู้ว่าในบรรดาคนฟังมีใครชอบกินขนมหวานเห็ดหูหนูขาวเหมือนผมบ้างไหมครับ ของดีจริงๆนะครับ ทีนี้จะเอาไปใช้ยังไงดี ง่ายมากๆเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะเลย แค่ลองเพิ่มเมนูพวกนี้เข้าไปในสัปดาห์ดู อย่างเช่น ลองกินน้ำซุปกระดูกหรือตีนไก่ตุ๋นสัก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ทุกวันก็อาจจะเติมเมล็ดเจียแช่น้ำสักช้อนหนึ่งในโยเกิร์ต แล้วก็หาขนมหวานเห็ดหูหนูขาวกินสักสัปดาห์ละครั้งสองครั้ง และที่สำคัญอย่าลืมกินคู่กับผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วพอเราเข้าใจว่าสุขภาพดีๆ มันเริ่มต้นได้จากในครัวของเราเอง ลองกลับไปดูสิครับว่า ในบรรดาอาหารสุดยอดพวกนี้ มีจานไหนบ้างที่จะกลายเป็นเมนูโปรดจานใหม่ของเราได้ เพราะการสร้างปกป้องและรักษาด้วยอาหารจากธรรมชาตินี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง เคยไหมครับ ที่มองกระจกแล้วก็ต้องถอนหายใจกับเส้นผมที่มันร่วง บางลงทุกวันๆทั้งๆที่ก็ลองมาหมดแล้วนะ ผลิตภัณฑ์แพงๆที่เขาว่าดี แต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม วันนี้เราจะลองย้อนกลับไปหาคำตอบจากศาสตร์โบราณกันครับ ที่อาจจะให้ทางออกกับปัญหานี้ได้แบบคาดไม่ถึงเลย เชื่อว่าหลายคนเลยนะครับที่แบบทุ่มเงินไปเยอะมากกับพวกเซรั่มเอยคอร์สบำรุงผมราคาแพงๆเอยแต่สุดท้ายเป็นยังไงครับ ปัญหาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ถ้าเจอแบบนี้อยู่แล้วก็บางทีอาจถึงเวลาแล้วที่เราต้องหยุดแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุสักทีและหันมามองให้ลึกลงไปถึงต้นตอจริง ๆ ของมันกันดีกว่าครับ เพราะว่าสุขภาพเส้นผมที่แข็งแรงจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากการบำรุงภายนอกอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีรากฐานมาจากความสมดุลข้างในร่างกายเรานี่แหละ และตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่ไตของเรานี่เองครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นเหล่านี้เลย ตั้งแต่ทำความเข้าใจรากของปัญหา ไปจนถึงการแนะนำสี่สุดยอดอาหาร ที่เปรียบเสมือนขุนพลผู้พิทักษ์เส้นผมจากภายในกันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าทำไมการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แค่การบำรุงจากภายนอกอย่างเดียวถึงไม่เคยให้ผลลัพธ์ที่มันยั่งยืนสักที นี่คือหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ประโยคที่ว่าไตเก็บสารจำเป็น ความงามสง่าปรากฏที่เส้นผม มันชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า ความแข็งแรง ความหนา แล้วก็ความดกดำของเส้นผมเราเนี่ย มันคือภาพสะท้อนสุขภาพของไตจากข้างในสู่ข้างนอกนั่นเองครับ เอาละมาถึงหัวใจของเรื่องกันแล้วนะครับ ในศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยสุขภาพผมของเรา มันผูกอยู่กับอวัยวะสำคัญสองส่วนแบบแยกกันไม่ออกเลย นั่นก็คือไตและตับ ซึ่งทำหน้าที่อืมอาจจะแตกต่างจากที่เราเข้าใจในทางการแพทย์ตะวันตกอยู่นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกภาพตามกันแบบนี้ ร่างกายของเราเนี่ยก็เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเลย เส้นผมของเราก็คือใบไม้ที่อยู่บนยอดสุดโน่นเลยครับ ส่วนเลือดในตับก็คือน้ำและสารอาหารที่คอยหล่อเลี้ยงลำต้นให้แข็งแรง แล้วที่สำคัญที่สุด ไตของเราครับ ไตนี่แหละคือรากแก้ของต้นไม้ที่คอยดูดซึมสารอาหารดีๆจากดิน แล้วส่งต่อไปให้ทั่วทั้งต้น ดังนั้นเป้าหมายของเราจึงชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ถ้าเราอยากให้ใบไม้มันเขียวชอุ่ม อยากให้ผมดกดำเงางาม เราก็ต้องเริ่มบำรุงที่รากฐานก่อนเลย นั่นก็คือการเสริมสร้างความแข็งแรงให้ไต และบำรุงเลือดในตับให้มันสมบูรณ์นั่นเองครับ และนี่คือขุนพลตัวแรกของเราครับ ถั่วดำซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งถั่ว แล้วก็เป็นธัญพืชแห่งไตเลยทีเดียวครับ ที่น่าสนใจก็คือทั้งศาสตร์โบราณและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเห็นตรงกันเลยนะครับ แพทย์แผนจีนเชื่อว่าอาหารสีดำจะเข้าไปบำรุงไตโดยตรงเลย ส่วนโภชนาการสมัยใหม่ก็มายืนยันอีกเสียงว่าถั่วดำเนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเส้นผมเลยนะ แล้วก็ยังมีแร่ธาตุจำเป็นอีกเพียบเลยครับ วิธีเอาไปใช้ก็ง่ายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำเต้าหู้ถั่วดำดื่มตอนเช้า หรือจะเอาไปดองในน้ำส้มสายชู หรือจะใส่ในโจ๊ก ใส่ในซุปต่างๆ ก็ได้หมดเลย เป็นการเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้มื้อปกติของเราได้แบบง่าย ๆ เลยครับ แต่ว่าก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดี หรือท้องอืดง่ายเนี่ยควรเริ่มทานจากปริมาณน้อยๆก่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้ค่อยๆ ปรับตัว มาถึงขุนพลตัวที่สองของเราครับ นั่นก็คืองาดำซึ่งมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถบำรุงได้ทั้งตับและไตไปพร้อมๆ กันเลย เปรียบเหมือนกับการบำรุงทั้งคลังเลือดและต้นน้ำได้ในคราวเดียวเลยครับ ทั้งแพทย์แผนจีนเขาเชื่อว่างาดำเนี่ยจะช่วยบำรุงทั้งสารจำเป็นในไตแล้วก็เลือดในตับ ส่วนวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็พบว่า โอ้โห มันอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างเม็ดสีเมลานิน ซึ่งก็คือตัวที่ทำให้ผมเราดำขลับตามธรรมชาตินั่นแหละครับ แต่ว่านะ หัวใจสำคัญของการกินงาดำมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ย้ำเลยนะ ว่าต้องทำให้สุกแล้วก็บดให้ละเอียดก่อนกินเสมอ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ ก็เพราะว่าเปลือกนอกของงาดำเนี่ยมันแข็งมาก ถ้าเรากินเข้าไปทั้งเม็ดเลยนะ ร่างกายมันย่อยได้ครับ สุดท้ายก็ขับออกมา กลายเป็นว่ากินไปก็เสียเปล่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย และเช่นกันครับ มีข้อควรระวังเล็กน้อย คนที่ท้องเสียง่าย ควรเลี่ยงการกินงาดิบนะครับ แล้วก็ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะ แค่วันละหนึ่งกำมือเล็ก ๆ ก็เพียงพอแล้วครับ มาถึงขุนพลตัวที่ สาม กันแล้วครับ ลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่ ผลไม้ที่เรารู้จักกันดีเลยในเรื่องสรรพคุณการบำรุงเลือดที่ทรงพลัง ซึ่งเราก็ได้รู้กันไปแล้วนะครับว่ามันสำคัญต่อเส้นผมแค่ไหน ตำราแพทย์โบราณนี่บันทึกไว้เลยนะครับว่าการกินลูกหม่อนเป็นประจำจะทำให้ผมดำแล้วก็สายตาดีขึ้นด้วย แต่เนื่องจากว่าผลสดเนี่ยมันเก็บได้ไม่นาน เราเลยนิยมใช้แบบอบแห้งหรือแปรรูปแทน ซึ่งก็ยังคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้ดีเยี่ยมเลยครับ เราสามารถนำลูกหม่อนอบแห้งมาชงเป็นชาดื่มก็ได้ ทำเป็นแยม หรือว่าจะโรยใส่โจ๊กก็ได้เหมือนกัน เป็นวิธีง่ายๆ ที่จะได้รับประโยชน์จากผลไม้ชนิดนี้ในชีวิตประจำวันของเราครับ แต่เนื่องจากลูกหม่อนมีฤทธิ์เย็นและน้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับ ผู้ที่มีระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอ หรือว่ามีปัญหาเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดอยู่แล้ว ก็ควรจะทานด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แล้วเราก็มาถึงขุนพลตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ นั่นก็คือเก๋ากี้หรือโกจิเบอรี่ วัตถุดิบยอดนิยมที่ช่วยบำรุงทั้งตับและไตได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แต่ว่าการเลือกเก๋ากี้ให้ได้คุณภาพดีๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะในตลาดมีทั้งของที่ย้อมสี และก็รมด้วยกำมะถัน นี่คือ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้เลือกได้อย่างถูกต้องเลยครับ ลองสังเกตจากสี สัมผัส ดมกลิ่น ชิมรส แล้วก็ลองแช่น้ำดู เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดจริงๆครับ แน่นอนครับว่าการบำรุงด้วยอาหารเนี่ยต้องอาศัยความสม่ำเสมอ นี่คือตัวอย่างตารางง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถนำอาหารทั้ง สี่ ชนิดนี้ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้ไม่ยากเลย ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องเสียเงินแพงๆ ก็สามารถบำรุงไตและผมไปพร้อม ๆ กันได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ การดูแลสุขภาพผมก็ไม่ต่างอะไรกับการปลูกต้นไม้เลย เราไม่สามารถคาดหวังให้ใบไม้มันเขียวชอุ่มได้ ถ้าเราไม่ใส่ใจดูแลที่รากของมัน ลองนำวิธีง่ายๆ เหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีอย่างแท้จริง ย่อมเปล่งประกายออกมาจากภายในสู่ภายนอกเสมอ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าสุขภาพที่แท้จริง เริ่มต้นจากภายในใช่หรือไม่